สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last XI เหมือนเดิมนะครับก็เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็น ทีมอัปเดตซีซั่น23 นะครับเดี๋ยวก่อนเราอัปเดตทีมกันเรามาดูว่าในซีซั่น22 เนี่ยผมใช้ทีมไหนในการลุย rank แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ ทีมแรกนะครับก็จะเป็น Head to Head นะ ก็ใช้เป็นแผน 352 แบบ เปิด AI นะครับช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าช่วงกลางๆเนี่ยผมก็กลับมา ปิด AI นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเปิด AI เราไม่สามารถจะบังคับตัวได้แบบอิสระนะครับก็แล้วอีกอย่างหนึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก นักแข่งที่แข่งในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับเขาใช้ปิด AI กันหมดนะผมก็เลยเลือกนะครับเลือกกลับมาเป็นปิด AI แล้วผลงานในซีซั่นนี้นะครับก็จบไปด้วย rank 1.2 ล้านนะครับก็เป็น rank ที่ผมเพิ่งขึ้นได้ครั้งแรกนะครับก็จำนวนเกมที่เล่นนะครับ577 เกมนะครับชนะไป 224 ไม่นับเสมอไม่นับแพ้นะครับยิงทั้งหมด 843 ประตูครับ คอมโบต่อเนื่อง 6 เกมนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่สวยงามแล้วก็ซีซั่นนี้เล่นเยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะครับเนื่องจากทำ live stream ด้วยนะฮะก่อนเราไปทีมอัปเดตในซีซั่น23 กันนะครับ ผมขอฝากนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้ผมทำ live stream แล้วนะครับก็ เป็น live stream ที่มาประมาณเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับของทุกวันนะครับก็อยู่วันพฤหัสก็เป็นไลฟ์สนุกนะครับใคร อยากเล่นด้วยก็มาได้นะครับใครอยากมาดูทีมก็มาได้นะครับผมสถาปนาตัวเองเป็นขวัญใจ rank ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ราวๆ rank ประมาณนี้ครับ1ล้าน1ล้าน1 1ล้าน2ประมาณนี้นะครับก็เป็นขวัญใจเพื่อนๆใน rank นี้นะครับใครที่อยากขึ้น1ล้านมาดูช่องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาทีมซีซั่น23นะครับมาดูกันว่าผมอัปเดตอะไรบ้างนะครับในทีมซีซั่นต่อไปนะครับตัวแรกนะครับที่เปิดได้อันนี้เป็นตัวที่เปิดได้ก็เป็นฟองริเบรี่นะครับตัวนี้มาในตำแหน่ง LW ที่ผมต้องการมาดีของเดิมผมคือชิโนล่านะครับ ชิโนล่าก็105ผมก็เลยปรับมาเป็นฟองริเบรี่ครับตัวต่อมาครับเป็นตัวแรกที่ผมแลกแต้มมาเลยนะครับก็เป็นลุดกุลลิตนะครับตัวนี้เป็น CM ตัวโกงนะครับก็บังคับแลกอยู่แล้วนะครับ 1,500 แต้มจัดไปแบบคุ้มเล่นได้หลายๆกิจเลยนะครับเอามาตัวที่3ครับก็จะเป็นกองหลัง CB โคตร meta ครับเปาโลมาลดินี่นะครับตัวนี้ก็ 1,500 แต้มผมก็แลกมาเหมือนกันเป็นตัวที่3นะครับ อ่ะต่อมาเล่นไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับจน Week Ultimate เข้าครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับ3ตัวตัดสินใจอยู่3ตัวนะแฟนบัตเทนอีซัก แล้วก็โยเคเรสครับสุดท้ายผมตัดสินใจแลกโยเคเรสครับแต่ว่าพอแลกมาแล้วนะครับแม่งโคตรผิดหวังคือผมอ่ะอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับโยเคเรสอาจจะไม่เข้ามือผมนะว่ายิงก็ไม่ดีครับปั่นก็ไม่เข้าครับ สับก็ไม่เร็วต่อก็ไม่หายครับสุดท้ายผมก็ต้องถอยครับซ่อมแซมทีมตัวเองด้วยกันมันมีแต้มสุดท้ายเหลืออยู่ 1,250 ครับก็เลยตัดสินใจแลก มาโก้แฟนบัตเทนพี่ใหญ่ของเรากลับมาเข้าทีมนะครับ ก็ถอยโยเคเลสลงไปเป็นตัวสำรองนะครับ ต่อมาครับก็เป็นแฟรงค์ไรกาดนะครับ เป็น CDM ตรงตำแหน่งนะครับ ผมก็เลือกตรงนี้มาบัญชาการในส่วนของเกมรับในแดนกลางในซีซั่นต่อไปนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับก็เป็นรอมานานครับ ประตู 109 มาเป็นกาซิยาตัวเล็กนิดเดียวครับ รีวิวไปแล้วครับ ใช้งานไม่ได้ ก็ต้องรอ Best XI ที่เป็นดอนนารุมาถือถ้วยร่าง 109 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่ดึงเข้ามาประจำการในทีมซีซั่น 23 นี้แล้วตอนนี้เรามาเซตเข้าตำแหน่งกันนะครับ ในซีซั่น 23 นี้นะครับ ผมก็จะเล่น Manager กับ VSA เป็นแผน 4-3-3 Holding นะครับ เนื่องจากตัวผู้เล่นที่draft มาเนี่ย ก็สามารถเข้ากับแผนนี้ได้แบบ 100% ครับ ก็ตำแหน่งแรกก็เป็น ดอนนารุมาครับ 109 ครับ แล้วก็คู่ CB ก็จะเป็น จับสตัมกับฟานไดนะครับ แล้วก็เอามารินีไปยืนซ้ายนะครับ อย่าลืมนะอันนี้ Manager กับ VSA นะครับ พยายามให้ตรงตำแหน่งมากที่สุดเพื่อที่ทำให้ OVR เราสูงที่สุดนะครับ เพื่อสร้างโอกาสในการเล่นให้ได้เปรียบคู่แข่งมากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน CM นะครับก็เสริมเป็นกุลิตมายืนขวานะครับ แล้วก็เป็นไรกาดมายืนตรงกลางนะครับ หน้าจะเป็นบาสเทนยืนกลาง ซ้ายเป็นริเบลลี่ แล้วก็ขวาเป็นกาเรตเบลนะครับสำหรับ Manager และ VSA จะบอกให้ว่าทีมนี้นะครับตัวทีเด็ดเลยนะ คือฟองริเบลลี่ครับ เดือดมากๆใน Manager นะครับ เดือดจริงๆครับ ส่วนใน VSA บอกเลยว่าดอนนารุมาก็บินบินกระจายเหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแผนที่ใช้เล่นสำหรับ Manager และ VSA เอาต่อมาเป็นแผน Head to Head นะครับ ในแผนแรกผมใช้แผน 3-5-2 นะครับ ก็ใช้ดอนยืนประตูนะ OVR สูงสุดแล้วก็เหนียวที่สุดในทีมตอนนี้แล้วนะครับ เอาแผงหลัง 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น มอรินี่ยืนซ้ายนะครับ คาร์ลอส ซาปาโตยืนขวา แล้วก็ฟันไดยืนหนึ่งตรงกลาง เพราะว่าเน้นในเรื่องของการดักบอล แล้วก็เรื่องของลูกโหม่งการทำประตูเรื่องจากเตะมุมนะครับ ส่วนคู่ CDM ผมใช้กุลิตคู่กับแฟรงค์ไลกาดนี่คู่เดือดเดือดวิ่งไว วิ่งทั่วสนามพลังงานเยอะนะครับ แล้วก็ผมถอดมาเล็กฮัมซิกออกนะครับ แล้วก็ ดึง โยฮันครับมายืนตรงกลางแทนนะครับ ปีกขวาจะเป็นการ์เรตเบล107นะครับ หรือสลับเล่นกับ โอลิเซ่106ร่างทันเดอร์นะครับ แล้วก็ปีกซ้ายก็จะเป็น ชิโนล่า คู่กับริเบลลี่สลับกันเล่นนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยก็จะเป็น ผมมีอองลีสำรองแล้วก็มีโยเคเลสสำรองอยู่ก็สลับกันเล่น 4 ตัวนี้นะครับ ในการเล่น head to head ในซีซั่นนี้นะฮะ ต่อมาเป็นแผน head to head แผนที่ 2 เป็นแผนหลัง 4 นะครับ ก็ผมใช้ระบบ 4-2-2-2 นะครับ อันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ผมจะ ใช้ลิเซ่นะครับยืนซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ฟันไดยืน CB ข้างซ้าย แล้วก็ดันมาดินี่มายืน CB ขวานะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่เอาไว้เข้าชนเข้าปะทะนะครับ บอกเลยว่าผมเล่นแล้วท้ายซีซั่นนะครับ มาดินี่โคตรแบกในแดนหลังนะครับ แบกสุดๆ ชนทีกระเด็นวิ่งตามไม่ทันก็วิ่งมา ถ้าได้แตะไหล่เมื่อไหร่คือหายครับดึงล้มแน่นอน ดึงพังแน่นอนนะครับ ส่วนแบ็คขวาคาร์ลอส โตยังเล่นได้อยู่นะครับ สามารถดันตัวเองขึ้นไปใน rank 1.2 ล้านได้นะครับ ส่วน CDM คู่นี้ก็โคตรเถื่อนครับ เป็น AI ตำนานเถื่อนๆสำหรับกุลิตและแฟรงค์ไลกาดนะครับ เถื่อนมาก แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาผมว่า สามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผม ขึ้นเกมด้านซ้ายด้านขวาก็จริง แต่ว่าเราไม่ใช้ตัวนี้เข้าไปทำประตูนะครับ เราขึ้นเกมเพื่อเปิดช่องเปิดทางจ่ายตัดเข้ากลางแล้ว ยัดหน้ายิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ 2 ตัวนี้ทำเกมแบบทำประตูสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องโหดมาก เป็นตัวที่มีความคล่องตัวสูง วิ่งเร็ว แค่นี้พอ จ่ายบอลดี แค่นี้พอนะครับ อ่ะทีนี้มาดูคู่หน้ากันนะครับ คู่หน้าเนี่ย เนื่องจากผมเล่นโยเคเลสไม่เข้ามือนะครับ ผมอาจจะ control เขาไม่เก่งนะ ไม่เป็นไร เพื่อนๆอาจเล่นแล้วจะเก่งนะครับ ไม่เป็นไร สำหรับผมเนี่ย ผมก็เลย ยอมถอยโยเคเลสไปเป็นสำรองครับ แล้วก็ดัน พี่ใหญ่ไฟมาเทนขึ้นมาแทน แล้วก็เอามาคู่กับ R9 นะครับ R9 ร่าง 105 นะครับ ซึ่งจากงบ 2,000 เรามีไม่ถึงนะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Head to Head ในการเล่นซีซั่น 23 นี้นะครับ แล้วเจอกันใน rank เนาะ ถ้าเจอกันก็เบาได้เบานะครับ <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับ ทีมอัปเดตซีซั่น 23 นี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วเกิดไอเดียได้แรงบันดาลใจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน